เรามาถึงหน้าร้านเซี้ยไชน่าทาวน์ไม่ได้ตื่นเต้นหน่อยเหรอ
เอาตื่นเต้นโอเคโอเค
<laughs> เฮียเคยเล่าให้ผมเฮียเป็นหมี่เจ้าแรกของ
ถูกต้อง
เยาวราช
30 กว่าปี
ยุคนั้นที่บอกว่าเลยจะ
ที่เยาวราชเป็นป่าช้าไม่มีอะไรเลย
อ๋อแสดงว่าเฮียก็เป็นร้านแรกๆในนี้เลยดิ
ถูกต้องครับ
เฮ้ยจริงเหรอ
รุ่นบุกเบิก
และตอนนี้นะครับเรามาอยู่ย่านที่ทุกคนจะต้องรู้จักกันอย่างดีนะครับเป็นย่านที่ทุกคนเฝ้าหาแล้วก็จะต้องเป็นพวกสตรีทฟู้ดทุกคนที่เกิดมาในกรุงเทพมหานครจะต้องมานะครับนั่นก็คือย่านเยาวราชถูกต้องนะครับโอเคนะครับวันนี้เราจะนัดกับพี่ชายผมคนหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรารอไฟแดงเลยเราเดินเข้าไปเลยได้ยินเสียงไหมมีตุ้งชงตุ้งแช่ตุ้งชงตุ้งแช่นะเยาวราชเนี่ยนะก็คือมันเป็นย่านสตรีทฟู้ดนะแต่สมัยก่อนเนี่ยถ้าเกิดสตรีทฟู้ดจริงๆเนี่ยย้อนไป 30-40 ปีเนี่ยเขาไปกินกันแถวเวิ้งนครเกษมพอปัจจุบันเนี่ยมันเริ่มมีร้านอาหารเข้ามาเยอะขึ้นนะครับซึ่งมีพี่ชายผมเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะเขาชื่อพี่ไก่นะครับเราก็อาจจะพาไปร้านเขาดูนะบางทีเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ใครวะ
เฮ้ย
เอ้าก๊อฟ
เหมือนนัดกันเลยอะเหมือนนัดกันเลยอะพี่ไก่สวัสดีโอ้โหสวัสดีครับแม่ไม่ได้เจอ
อุ้ย ก๊อฟปูแม่ ไอ้มันนี่
นี่เตรียมกันหรือเปล่าเนี่ยเปิดใหม่ไว้ด้วยนะไม่ได้เตรียมกันเลย
รับไม่มี อุ้ยไม่ได้เตรียมไม่ได้เตรียมไม่ได้เตรียม
พี่ไก่สวัสดีครับแนะนำตัวนิดนึงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ชื่อไก่ครับผม
พี่ไก่นะเป็นเจ้า
ครับเจ้าของร้านเซี้ยไชน่าทาวน์ครับ
เซี้ยไชน่าทาวน์นะครับอยู่มากี่ปีแล้วตรงนี้เมื่อกี้ผมโม้ไป30 ปีถูกปะ
ถูกครับ
30 ปีครับ30 ปีแล้วก็คือมาตั้งแต่เขาเริ่มมาตั้งแต่รถเข็นเลยนะทุกคนแล้วก็เขาตอนนี้ก็คือเข้าตึกแล้วตอนนี้เรากำลังจะไปที่ร้านเขาแล้วก็เดี๋ยวเราจะพาเดินไปใช่ไหมพี่ไก่
ถูกต้องครับ
เรามาถึงหน้าร้านเซี้ยไชน่าทาวน์ไม่ได้ตื่นเต้นหน่อยเหรอ
เอาตื่นเต้นโอเคโอเค
<laughs> โอเคผมอยากรู้ก่อนเลยเซี้ยไชน่าทาวน์เซี้ยคืออะไรอ่ะ
เสียคือแซ่ของเรา
อ๋อแซ่ของเฮีย
ถูกแซ่ของเราออกเสียงภาษาจีนกลางว่าเชี่ยแต่ว่าออกเสียงยากแล้วก็เขียนง่ายภาษาไทยว่าเสีย ให้มันใกล้เคียง
แล้วเมนูตอนแรกนี่ที่ทำนี่คือผมเห็นนะเมื่อกี้ผมเดินเข้าไปดูในร้านมาโอ้เพียบเลยนะ คือเริ่มต้นเนี่ยเห็นที่เฮียบอกว่าเคยขายเป็นรถเข็นเนี่ย
ถูกต้องครับเป็นแผงลอยมาก่อน
อะไรยังไงตรงไหนนะเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม
เริ่มต้นเลยเราขายแค่ผัดหมี่ฮ่องกงกระเพาะปลาน้ำแดง2เมนูเท่านั้นแล้วเราก็เริ่มพอขายไปได้ปีที่2ลูกค้าบอกว่าทำไมไม่เพิ่มเมนู
คนลูกค้าเริ่มติด
เริ่มอยากได้เมนูเพิ่ม
นี่ย้อนไปกี่ปีนะเฮีย
30 กว่าปี
ยุคนั้นที่บอกว่าเลยจะ
ที่เยาวราชเป็นป่าช้าไม่มีอะไรเลย
อ๋อแสดงว่าเฮียก็เป็นร้านแรกๆในนี้เลยดิ
ถูกต้องครับ
เฮ้ยจริงเหรอ
รุ่นบุกเบิก
เฮียเคยเล่าให้ผมเฮียเป็นหมี่เจ้าแรกของ
ถูกต้อง
เยาวราช
สมัยก่อนคือหมี่ฮ่องกงจริงๆคือหมี่ที่ผลิตและนำเข้าจากฮ่องกง
เขาถึงเรียกหมี่ฮ่องกง
ถูกต้อง
อ๋อ
แล้วพอตอนหลังเมนูนี้ได้รับความนิยมมากขึ้น
ครับ
คนไทยเราก็ตั้งโรงงานผลิตกันเอง
<laughs> แน่นอนคนไทยเราเก่งเรื่องนี้
ทีนี้แต่ปัจจุบันเนี่ยบางคนเรียกหมี่นี้ว่าหมี่ซั่ว
มีซั่ว
คือตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันเหรอครับ
คือเส้นเล็กๆแล้วบางคนเรียกหมี่เตี๋ยว
หมี่เตี๋ยว
แต่ถ้าเอาจริงๆแล้วหมี่เตี๋ยวอ่ะมันต้องเส้นใหญ่ๆที่เรากินเจอ่ะ
เส้นเหลืองๆใหญ่ๆนั่นนะครับโอเค
มี ถูกต้องต้องแยก
แต่มันก็คือเป็นหมี่ผัดฮ่องกงเหมือนกัน
ถูกต้องแต่ถ้าจะเรียกหมี่ฮ่องกงจริงๆอ่ะต้องเส้นเล็ก
แต่ โอเคซึ่งร้านเฮียเป็นเส้นเล็ก
หรือ ถูกต้อง
ต่อไปแล้วยังไงเฮียแล้วก็จะมี
เพิ่มมาหมี่ฮ่องกงน้ำแดง แล้วก็เพิ่มกระเพาะปลาผัดแห้ง
กระเพาะปลาผัดแห้งแล้วตอนทำกระเพาะปลาเนี่ยจริงๆแล้วเฮียทำกระเพาะปลาตั้งแต่ยุคป๋าเฮียใช่ปะ
ถูกต้อง
ที่เฮียเล่าให้ผมฟังว่าอะไรโลสำเภามา
ปลาโลสำเภาจากเมืองจีน
คือมา
4 ขวบนั่งเรือจากเมืองจีน
วันนี้ทุกคนนี่คือเรามาเราแต่ตอนนี้ก็คือเราเจอแต่แบบยุ
<laughs> ชีวิตต้องสู้นะชีวิตต้องสู้
<laughs> แล้วก็มาปุ๊บมาก็คือมาทำกระเพาะปลาขาย
ป้าขายกระเพาะปลาแต่ป้าอายุ18ปัจจุบันป้า80
เพราะฉะนั้นนี่คือเฮียก็ว่าง่ายๆนะเฮียก็รับมรดกจากป้าเฮียมา
ถูกต้องแล้วก็วิชาของเขามา
แล้วเฮีย จนขายจนเนี่ยโอ้โหจากรถเข็นตรงนี้
ใช่ครับ
เข้าตึก
ใช่
โอ้ร้านใหญ่โตมีโอ้โหโต๊ะนี่ออกตั้งออกมาข้างนอกนี่คือเต็มไปหมดนะตอนนี้ signature ที่นี่คืออะไรเฮีย
ก็ต้องผัดหมี่ฮ่องกง on top ด้วยปูก้อนแล้วก็มีกระเพาะปลาน้ำแดงก็คือตั้งแต่รุ่นป๊า
กระเพาะปลาน้ำแดง แล้วเฮียมีการปรับสูตรอะไรบ้างไหมครับ
มีครับต้องปรับ
อ๋อเหรอ
สิ่งไหนดีถ้าเราเทแล้วดีเรา
เก็บเอาไว้
ถูก
แต่สิ่งไหน
อะไรพัฒนาได้พัฒนาเราต้องเป็นแบบนั้น
นี่คือหลักความคิดของคนที่ค้าขายอยู่ในย่านเยาวราชซึ่งผมเชื่อว่าเป็นย่านที่มีร้านค้ามากที่สุดในประเทศไทยหรือแบบใน hotspot หนึ่งอะเราพูดกันมาเยอะแล้วเฮียเราอยากรู้แล้วว่าเอ้ยอาหารที่เฮียบอกว่ามันเป็น signature เนี่ยเดี๋ยวเฮียเอามาให้เราดูหรือว่า เราขอเข้าไปดูข้างในในการทำได้ไหมเพราะว่าในรายการโชว์ของลับเนี่ยบางทีเราอยากจะเข้าไปดูความลับเคล็ดลับหรือวิธีการทำมาวิธีทำยังไงเปิดมา30
ได้
ปี
ก็สัก 20,000 สัก 20,000
ผมว่าเฮียก็ร้อนเงินเชื่อผมว่า <laughs> อ่ะโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันไปครับเชิญครับทุกคนตอนนี้นะเราบุกเข้ามาในครัวของเซี้ยไชน่าทาวน์แล้วเชิญครับผมพี่รบกวนหน่อยนะเฮีย
ไป มาดูนี่เขาเริ่มผัดเลย
นี่ เรียวๆเลยอ่ะเข้าไปเลย
ผัดหมี่สูตรเด็ดของเราไฟต้องแรงนะผัดของถ้าไฟเบามันไม่ใช่ของผัดนะแต่แรงตลอดก็ไม่ได้ต้องรู้จักการควบคุมไฟ
โอเค นี่อย่างนี้คือกี่จานเฮีย
3 จาน
หนึ่งกระทะได้ประมาณ3จาน
หนึ่งกระทะจริงได้4 จาน
แม็กซิมัมคือ4จาน
ถูกต้องเยอะกว่านี้ไม่ได้
เพราะอะไรอ่ะ
ไม่อร่อย
อ๋อ
จริงๆไม่อร่อย
ลักษณะของกระเพาะปลาร้านเฮียเนี่ยมันไม่ได้ข้นนะไม่
เพราะว่าเรารู้ pain point ลูกค้ากระเพาะปลา pain point หนึ่งคือเหนียว กินแล้วแม่งเหมือนเต้าส่วนกินแล้วเหมือนไม่ได้ซดน้ำซุป เรารู้ pain point ลูกค้าเราเลยไม่ทำแบบนั้น
กระเพาะปลายังไงบ้างเฮียอธิบายหน่อยได้ไหม
คืออย่างนี้กระเพาะปลามีหลายแบบแต่ตัวเนี้ยที่ใช้เนี่ยเขาเรียกว่าหมัวอินเดียอันนี้ให้ความรู้กระเพาะปลาเนี่ยสีขาวๆอ่ะอย่าไปซื้อมาขายของนะขาดทุน
เหรอต้องเป็นสีเหลืองเท่านั้นเพราะอะไรเฮีย
จริง ต้องสีเหลืองทอง
ยังไงเฮีย
มันจะฟูแล้วเวลาต้มมันจะนุ่มแล้วมันจะไม่เหนียว ต้องเลือกของเป็น
ต้องเลือกของเป็น
แล้วก็ตอนต้มก็ต้องมาต้มให้เป็น เนี่ยปูก็ต้องเป็นปูม้าอย่าใช้ปูแดงนะปูแดงไม่อร่อยเหม็น
ต้องใช้ปูม้า
ถู
เท่านั้น
กต้อง
ตอนนี้เราก็ออกมานั่งอยู่ในร้านของพี่ไก่เขาแล้วนะครับนี่กล้องแพนให้ดูหน่อยว่าร้านแบบเมนูอาหารเนี่ยอลังการมากเลยแล้วจะเห็นนะรู้ไหมตู้พวกนี้เป็นของเก่าจริงๆใช่ไหมเฮีย
ถูกต้อง confirm ได้คือไม่ต่ำกว่า80 ปี
ก็ถือว่าเป็นการตกแต่งร้านที่แบบว่าเป็นสไตล์ที่เก๋ๆนะเดี๋ยวนี้เขาก็ฮิตการทำกันอย่างนี้ค่อนข้างเยอะนะเรามาว่ากันที่เมนูที่เรามาตรงนี้ก่อนอยู่ข้างหน้าผมเนี่ยมีอยู่2อันนะอย่างแรกก็คือเดี๋ยวอยากให้ทุกคนดูก่อนก็คืออันนี้จะเป็นกระเพาะปลานะครับที่นี่จะมีลักษณะแบบ
ใช่ครับ
ไม่ได้ถึงกับข้นมากนะทุกคนคือมันจะแบบใสๆเห็นปะสามารถซดได้เฮียไล่นี่เนี่ยเวลากินเนี่ยกินเปล่าๆก่อนหรือกินกับจิ๊กโชว์แนะนำยังไง
ถ้าหลักการกินนะต้องชิมก่อน
ชิมหมายถึงชิมน้ำชิมกระเพาะปลาก่อน
ถูกต้องเพื่อรู้รสชาติก่อนว่าโอเคไหม
จะเป็นเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอะสมุนไพรจีนแบบออกหวานนิดนึงไม่รู้ว่าหวานปูหรือหวานกระเพาะปลาแต่มันออกแบบออกหวาน
มันจะมีออกหวานนิดๆแล้วก็
นิดเดียว
จะมีเค็มอ่อนๆอยู่
อ่ะเดี๋ยวกันนะเค็มอ่อนๆอาจจะอ่อนสำหรับผมนี่เค็มเค็มปลายๆเค็มปลายๆเค็มปลายๆ
มันจะใช่มันจะไม่แหลมออกมา
ถูกต้องโอเคแล้วก็ตัวเดี๋ยวขอชิมเนื้อกระเพาะปลานะทุกคนนี่อ่ะให้ดู กระเพาะปลานิ่มมาก
ต้องนุ่มๆ
นุ่มๆเหมือนกินสปันบ๊อบแบบ นุ่มๆดึงๆต่อมานะอันนี้เป็นอีกหนึ่งเมนูที่เป็น signature เลยของเขาก็คือจะเป็นเมนูผัดหมี่ฮ่องกงทุกคนก็คือที่เขาบอกว่าเป็นเจ้าแรกในเยาวราชเนี่ยอยากให้ทุกคนดูความเส้นของที่นี่นะเห็นไหมไม่มันเลยนะ มันเค็มๆอ่ะ แต่มันมีเส้นมันหวานๆหน่อยนะหมายถึงว่ามีรสชาติหน่อยนะ
ต้องมีรสชาติเพราะว่าหมี่ฮ่องกงบางคนบอกว่าข้อที่หนึ่งมันข้อที่สองจืด
ไม่มันนะอันเนี้ย
ใช่ครับแต่ของเราจะไม่มันแล้วก็ไม่จืดเราจะมีรสชาตินิดๆถูก
ไม่จืด นิดเดียวแต่ไม่ได้เยอะนะไม่ได้เยอะนะเฮีย
แล้วกินหมี่เราจะไม่เลี่ยน
ใช่ระหว่างที่เรานั่งชิมกันเนี่ยมีอะไรโผล่มาอีกทั้งสองสามอย่างเนี่ยเฮียเนี่ย
กุ้งอบวุ้นเส้น
กุ้งอบวุ้นเส้น
กระเพาะปลาผัดแห้ง
อ๋อนี่ก็กระเพาะปลาเหมือนกัน
ทีเด็ดต้องกินคู่ซอสพริกนะ
กิน จิ้มได้ไหม หรือ
อย่างนี้เดี๋ยวทำให้
มา
อ่ะ
คือใส่
ซอสพริก
พริกซอสพริกนิดเดียว
ซอสพริกเฉพาะของเรา
ไม่ได้อ๋อนี่สูตรเฉพาะเลยครับ
ถูก
คือด้วยความที่มันกระเพาะปลามันก็เหมือนเป็นฟองน้ำอะเนาะมันก็จะมีความแบบยึบๆเข้าไปข้างในอย่างเงี้ย
มีความดี
มันมีความเดือดๆนะ อร่อยอ่ะ ดีเอาละอันนี้ก็จะเป็นกุ้งอบวุ้นเส้นนะ
ๆ หอมไหม
หอมขึ้นจมูกเลยแล้วก็จะมี ความหวานนะของการปรุงนะแล้วก็ตรงนี้จะมีเหมือนพริกไทยไปอย่างเงี้ย มันเป็น
เขาเรียกว่าพริกไทยจีนชวงเจีย
ใช่ไหมโอ้โหแม่
อันนี้มันรู
แม่นเว้ย เฮ้ย้ไม่แต่ผมแบบอาจจะไม่ได้แบบเป๊ะขนาดเฮียนะแต่ว่าเนี่ยผมนี่งานแน่ พริกไทยจีน
คือเราทำสูตรจีนไงต้องมีเรียกชวงเจีย
ซวง
ชวง
ชอช้าง
ชอช้าง
ชวงเจีย ไปไหนแล้ววะ โอ้โหหลังจากที่เราได้ชิมทุกเมนูนะแล้วก็หลังจากที่พี่ไก่เองเนี่ยได้พาเข้าครัวไปดูนะเคล็ดลับความลับของการผัดหมี่ฮ่องกงเจ้าแรกของเยาวราชนะผัดยังไงให้มันไม่มันนะผัดยังไงให้เส้นมันยังแห้งแล้วก็ไม่กอดกันแล้วมีรสชาติเลยแล้ววันนี้จะมานั่งปรุงให้เราอีกเนี่ย ต้องบอกว่าวันนี้ทางรายการโชว์ของลับเนี่ยต้องบอกว่าผมโคตรคุ้มนะได้เจอปูชนียบุคคลของเยาวราชนะมีให้เกียรติสละเวลามา แล้วก็เดี๋ยวยังไงก็ขอให้พี่ไก่ฝากร้านนะ
ยินดีครับ ร้านเรานะครับจะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับของถนนเยาวราชนะครับก่อนถึงเยาวราชซอย9นะครับถ้าขับรถมานะครับแนะนำให้จอดรถที่วัดชัยภูมิการาม หรือสมาคมฮักกานะครับแล้วเดินออกมาเนี่ยถ้าเกิดกลัวเดินหลงนะครับเปิด Google Map เลยปักหมุดเซี้ยไชน่าทาวน์ถึงที่หมายแน่นอน
ก็สำหรับนะร้านเซี้ยนะครับเดอะไชน่าทาวน์นะก็ขอสรุปได้เลยว่าเคล็ดลับของการที่เขาอยู่ได้ถึง 30 ปีนะก็คือการพิถีพิถันแล้วก็มีการใส่ใจในรายละเอียด แล้วก็มีการพัฒนานะอย่างเช่นตัวกระเพาะปลาเนี่ยมีการปรับสูตรเพื่อให้ทันตามกับคนทุกยุคทุกสมัยนะพี่ไก่เขาก็จะมีการไม่ได้อยู่กับที่นะถ้าเกิดทำเท่าเดิมเนี่ยมันก็จะได้แต่เท่าเดิมและลดลง แต่ถ้าเราพัฒนาไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะเท่าเดิมและเพิ่มขึ้น ส่วนเมนูที่เป็น signature เนี่ยต้องบอกว่าความใส่ใจและเอา pain point ของลูกค้าที่ไม่ชอบกินผัดหมี่ที่มันๆเขาก็เอา pain point ตรงเนี้ยมาพัฒนาทำให้ร้านเซี้ยไชน่าทาวน์เนี่ยเป็นร้านที่สามารถเปิดตั้งแต่รถเข็นข้างหน้ายันเข้ามาข้างในนะครับก็ยังไงถ้าเกิดใครที่แวะเวียนหรือผ่านมาที่ ไชน่าทาวน์หรือว่าเยาวราชเนี่ยนะครับก็อยากให้ลองมากินนะครับเมนูทุกๆอย่างอย่างนี้เนี่ยสดตรงมาจากอย่างถ้าเป็นซีฟู้ดสดสดมาจากก็คือ ทะเลเลยนะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นผัดวุ้นเส้นเนี่ยก็สดมาจากกระทะเลยเราเห็นกันมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะครับก็ถ้าเกิดใครชอบรายการ โชว์ของลับนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ทีมงาน Torpenguin ด้วยนะครับสวัสดีครับผม